สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together Turkey กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เดินทางกลับมาถึงเมืองกาญกันเรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่เราต้องกลับมาในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือในช่วงเดือนมกราคมเด็กๆเขาก็จะมีวันหยุดประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นหยุดภาคเรียนที่หนึ่งเราก็เลยขอคุณครูนะคะว่าก่อนที่จะหยุดภาคเรียนหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะขอหยุดก่อน แล้วก็จะกลับมาเรียนหลังจากโรงเรียนเปิดเทอมได้หนึ่งอาทิตย์ในเทอมสองนะคะ แล้วก็สาเหตุประการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนั้นที่เมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นวันตรุษจีน ซึ่งปกตินะคะที่บ้านของแม่นะคะ ก็จะมีการทำขนมขายแล้วก็ขายดอกไม้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพอแม่กลับมาแล้วเราจะต้องช่วยทำอะไรกันบ้าง แล้วเด็กๆเขาจะมีความสุขสักแค่ไหนนะคะ ที่ได้กลับมาบ้านกัน ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ และงานแรกที่เราจะเริ่มทำกันนั่นก็คือการเย็บกระทงนะคะ โดยกระทงที่เราทำนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองขนาดก็คือขนาดใหญ่นะคะ ก็จะทำเป็นกระทงสำหรับขนมเข่งสีขาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ว่ากระทงสำหรับลูกเล็กเราก็จะใช้เป็นกระทงสำหรับขนมเข่งที่ใส่ไส้เค็มลงไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องหาพิมพ์มาตัดใบตองเป็นรูปวงกลมก่อน จากนั้นเราก็จะมาเย็บกันนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่า แม่จะเย็บได้ไวสักแค่ไหน คือในหนึ่งปีนะคะ เราก็จะเย็บประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลูกกันเลยนะคะ และนี่ก็คือกระทงบางส่วนที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูเด็กๆกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าทำอะไรกันอยู่
มาหาน้องนะคะ น้องกำลังอ่านหนังสือกันอยู่นะคะลิส ลิสมาฟังพี่เอเนสอ่านหนังสือเหรอคะ อ่ะพี่เอเนสอ่านให้น้องฟังหน่อยค่ะ
ก็ไม่แม่
จ๋างอนเนี่ยน้องงอนอยู่ น้องงอนกับบาบาอยู่ บาบาบอกว่าอะไรลูก
หนูก็ไม่รู้
ซึ่งการอ่านหนังสือนิทานของ
Bunu göster burada hangisi hamak?
เด็กๆนะคะ ก็ เป็นการบ้านส่วนหนึ่งที่คุณครูให้มาก่อนที่จะปิด
İki ağaç arasına diyor bak.
เทอม ก็จะต้องอ่านแล้วก็สรุป ใจความสำคัญ
Hamak bu.
เขียนไปส่งคุณครูกัน
Kim düşmüş bu hamaktan burada?
ด้วยนะคะ
Sen mi?
Ben değilim.
Enes mi düşmüştü?
Enes düştü.
อ่านหนังสือเสร็จก็จะขอเป็นเวลาพักผ่อนของเด็กๆกันบ้างนะคะ
ไปค่ะ เดินน้ำใส่ไปเลยลูกเออ หนาวเหรอคะ นั่นขึ้นเลยนะ
ไม่เป็นไร ไอ้นะ
<laughs> พี่เล่นบอกว่าน้ำหนาวนั้นขึ้นเลยนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอปาปามาเล่นด้วยนะคะลูก
Balıklar yakalayacak mıyız? Dur ben ben aşağıya gideyim.
เอโกตัวปลาลึกไม่โกตัวไอ้ล่ะ <laughs> เจอปลาเหรอลูก
Üç tane balık yakaladım.
โอ้โห
Baba bak ben kaç tane balık yakaladım?
Değil mi?
Bak.
Kaç tane var balıklı saydım, on üç tane olacaktı.
Bir, dur. Ben de sekiz.
ระหว่างนี้กงก็ไปที่ห้องเก็บของนะคะ แม่ก็จำได้ว่ามีจักรยานของเด็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้บาบาถอดล้อเพื่อให้เด็กๆลองขี่กันนะคะ และในช่วงเย็นนะคะ น้องเอเนสก็ขอมาช่วยแม่เข้าครัวทำอาหารให้บาบาทานกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้น้องเอเนสจะทำอะไรให้บาบาทานกันนะ
หั่นเป็นลูกเต๋า
มันมีใครบอกว่าอย่างไร
อ่ะเอออย่างนั้นนะลูก หั่นครึ่งหั่นครึ่งของอันนี้อีกครึ่งครึ่งเออ หั่นครึ่งครึ่งเออทุกอันเลยนะ ครึ่งเลยลูกเออโอเค ระวังมีดนะคะ เออ
ปลาหมึก
หั่นสามนะอันนั้นเออ แล้วก็เฉพาะไข่แดงนะคะ
อืม
เอาอีกหนึ่งลูกค่ะ
อะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวระวังกันด้วยนะเออนั่นแหละแค่นั้นลูกพอแล้วพอแล้วปิดได้ลูกเออ โอเค อ่ะใส่น้ำมันให้ละ
แล้วก็ใส่ในต่อ เราก็ใส่ผัก
เอาไข่ลูกเอาไข่เค็มมาใส่ เออขอบคุณจ้ะ
แค่ลูกต้องคุณไหม
รสชาติเป็นไงคะ บอกได้ปะ ไม่รู้ <laughs> ชิมได้ปะ
และนี่ก็คือหน้าตาปลาหมึกผัดไข่เค็มที่น้องเอเนสตั้งใจทำนะคะ พอยกมาเสิร์ฟนะคะบาบาก็กำลังดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้องเอเนสเขาจะช่วยแม่ทำอะไรกันต่อค่ะ และอาหารมื้อนี้สำหรับบาบานะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็ปลาทับทิมทอดนะคะ ตัดมาที่น้องเอเนสนะคะ ขอมาช่วยฉีกไก่เพื่อทำผัดถั่วลันเตากันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเด็กๆเขาจะชอบทานผัดถั่วลันเตากันสักแค่ไหนนะคะ
กินอะไรคะ กินถั่วเหรอ อร่อยเชียว ไม่อยากกินข้าวหรอกกินแต่ถั่ว กินข้าวกับอะไรลูก
ไม่รู้
ข้าวกับปลาทอดอ่ะ
สาเหตุที่เด็กๆแล้วก็บาบากับคุณอาต้องทานข้าวในบ้านนะคะ
อร่อยเปล่า
เพราะว่าข้างนอกก็จะมีหมาตัวหนึ่งที่ดุมากก็กลัวว่าจะกัดทุกคนนะคะ ก็จะต้องให้ทานข้าวกันแบบนี้ละค่ะ โต๊ะที่ทานข้าวของบาบาก็เลยดูเล็กไปเลยนะคะ ตกดึกเด็กๆเขาก็ขอเอาใจคุณยายด้วยการเหยียบหลังให้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าน้ำหนักของเด็กๆนะคะ ดีมากเลยนะคะ เวลาเหยียบ และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยลูก
ตรงเนี้ย
เออเสียงดัง